สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็จะมาต่อจากวิดีโอก่อนหน้า ในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นในส่วนของคำสั่ง ชุดคำสั่งนี้เลยนะครับที่ชื่อว่า Corner Cut จะมีอยู่ในการสองคำสั่งก็คือคำสั่ง Chamfer กับคำสั่ง Corner Round หรือ Fillet นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคำสั่ง Chamfer ในคำสั่ง Chamfer ผมจะยกตัวอย่างให้ดู สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรก นะครับเป็นแบบนี้นะครับผมกด Create เลยเลือก Chamfer กดโอเค นะครับจะไม่มีหน้าต่างอะไรเด้งขึ้นมานะครับเราสามารถเลือก Chamfer ได้เลยนะครับโดยวิธีการเลือก Chamfer นะครับให้เราเลือกเส้นขอบ ด้านล่างของ Chamfer นะครับที่เราทำการ Chamfer มานะครับอย่างในตัวอย่าง ก็จะมี Chamfer อยู่นะครับผมเลือกบริเวณด้านล่าง เส้นนี้ นะครับหนึ่งเส้น นะครับเราสามารถที่จะเลือกพร้อมกันได้เลยสองเส้น นะครับแต่ตัวอย่างนี้ผมเลือกให้ดูก่อน หนึ่งเส้นนะครับหนึ่งเส้น เสร็จแล้วนะครับเรากดเมาส์ปุ่มกลางหนึ่งครั้ง หรือว่ากดลูกกลิ้งหนึ่งครั้ง ก็จะมีหน้าต่าง นะครับจะมีหน้าต่าง Chamfer Feature เด้งขึ้นมา ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้าง นะครับสิ่งแรกเลยที่เราที่เราจะต้องตั้งค่า นะครับจะเป็นในส่วนของ Draft อ่า Chamfer เรานะครับ Draft มากี่องศา เราสามารถใส่ได้ที่ตรงนี้เลย นะครับสามารถใส่ได้ที่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค จะมีหน้าต่างของ tool เด้งขึ้นมา เราสามารถที่จะ กรอก tool ของเราเองได้เลย นะครับหรือว่าจะ โหลด tool shape นะครับเลือกจากแคตตาล็อกของตัวโปรแกรมก็ได้ นี่ฮะก็จะมีดอกให้เราเลือกใช้ นะครับไม่ว่าจะเป็น สามสิบ หรือว่า หกสิบ องศา นะครับอันนี้ผมเลือกใช้สักดอก สิบสอง แล้วกัน นะครับ สิบสอง สี่สิบห้า องศา เสร็จแล้วผมกดโอเคเลย นะครับแล้วก็ Apply เพื่อยืนยันแล้วก็ โอเคเพื่อจบคำสั่ง นะครับหน้าต่างนี้จะเป็นถามหาการ calculate การ generate toolpath นะครับต้องการก็กด yes เลย นี่ นะครับ พอเสร็จแล้ว นะครับ เราจะได้ toolpath มา หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็จะมาดูการเดินของ tool นะครับ ว่า tool เดินแบบไหน โดยวิธีการ ผมไปที่นี่ฮะ Operation แล้วก็คำสั่ง Chamfer Cut หนึ่ง ผมคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกคำสั่ง Verify เราก็จะได้หน้าต่าง tool เด้งขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะ กดปุ่มตรงนี้ฮะ Move Tool ได้เลยนะครับนี่ เอา tool ไปไว้ตรงไหน ตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับวิวเป็น view front นะครับ โดยการปรับวิวนะครับ จะอยู่ที่ด้านบน นะครับ บริเวณนี้ ปรับเป็น view front เลย เพื่อที่จะดูว่า tool กินงานแบบไหน นะครับนี่ จะเห็นได้ว่า tool กินงานพอดีเลย นะครับ แบบนี้คือโอเค นะครับ แบบนี้คือโอเคถ้าเสร็จแล้วกดถูกต้องได้เลย นี่ฮะ แบบนี้คือเรียบร้อยแล้ว นะครับ แบบนี้คือเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ ต่อมา อีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับ ในกรณีที่ไม่มีตัว chamfer มาตัวนี้เราสามารถที่จะ chamfer ได้ นะครับ โดยวิธีการผมใช้คำสั่ง chamfer เหมือนเดิมเลย นะครับ chamfer เหมือนเดิมเลย นะครับ แล้วก็เลือก feature เหมือนเดิมนะครับนะครับ โดยการกด create นะครับ เลือก chamfer เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ เราสามารถเลือกที่ เส้นได้เลยนะครับ ว่าต้องการ chamfer ตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมเลือก chamfer รอบชิ้นงานเลย นะครับ เสร็จแล้วผมกด looking นะครับหนึ่งครั้ง อ่า นะครับ เหมือนเดิมเลยกรอกเลยนะครับ ว่าต้องการ chamfer กี่องศานะครับ ในกรณีที่ เราไม่ได้ chamfer มานะครับ ถ้าต้องการ สี่สิบห้า องศาก็กรอก สี่สิบห้า องศาได้เลย นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Tool List เด้งขึ้นมา เนื่องจาก คำสั่งที่แล้วนะครับคำสั่ง chamfer cut หนึ่ง เรามีการเลือกใช้ tool ไปแล้ว นะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกใช้ tool เดิมได้ หรือว่าจะ manage เลือก tool ใหม่ก็ได้ นะครับ ในกรณีนี้ผมใช้ tool เดิม ผมก็กด tool เดิมหนึ่งครั้ง นะครับ เสร็จแล้วผมก็ คลิกขวาตรงคำว่า chamfer cut สอง เลือก calculate นะครับ การสร้าง toolpath เสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่า Toolpath วิ่งบริเวณด้านในชิ้นงาน ซึ่งแน่นอนว่านะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ จริงหรือไม่เราลองกดคลิกขวาเลือกคำสั่ง Verify ดูได้นะครับ ว่าตัวนี้ tool เดินแบบไหน นี่ แบบนี้นะครับ tool เดินแบบนี้คิดว่าน่าจะไม่ใช่จุดที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตั้งค่าด้านในนิดนึงนะครับ โดยวิธีการปรับทิศทางการเดินของ tool ในคำสั่ง chamfer นะครับ จะอยู่ที่ตัว feature นะครับ อยู่ที่ตัว feature เราสามารถที่จะดับเบิลคลิกที่ feature ของเรานะครับ หรือว่าจะคลิกขวาเลือกคำสั่ง edit ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ ตัวที่ปรับการเดินของ tool นะครับ จะอยู่ที่คำว่า Machine Size นะครับ Machine Size เราสามารถปรับให้เป็น outside ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เพื่อที่จะ calculate อีกหนึ่งครั้งเพื่ออัปเดต tool path นี่ฮะ แบบนี้นะครับ tool path ก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ tool ก็จะวิ่งด้านนอก แต่ทีนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเรากด verify ดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อ่า นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับวิวนิดหนึ่งนะครับ เป็นวิว front view เราจะเห็นได้ว่านะครับ tool path วิ่งอยู่บริเวณขอบชิ้นงานที่เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้ tool chamfer ดอก หนึ่ง มิล อ่ะ โทษฮะ chamfer ชิ้นงาน หนึ่ง มิล นะครับ เราก็ต้องตั้งค่าด้านใน chamfer นะครับ ตั้งค่าอย่างไรตรงนี้ฮะ โดยการดับเบิลคลิกที่ chamfer cut สอง หรือว่าคลิกขวาเลือกคำสั่ง edit ก็ได้ ในคำสั่ง chamfer สิ่งที่ต้องตั้งค่านะครับ ก็จะมีในส่วนของ limiting นะครับ limiting ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องตั้งค่านะครับ เราไม่จำเป็นต้องตั้งค่า เราจะมาสนใจตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวก็คือ tolerance and step นะครับ tolerance and step โดยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ชิ้นงานนะครับ กินลงมาสมมุติว่าลบหนึ่ง ผมก็นี่ฮะมาปรับตรงนี้ บริเวณ bottom tick ใส่เลขลบหนึ่งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกด calculate หนึ่งครั้ง นี่ฮะ จะเห็นได้ว่า tool นะครับ ลึกลงมาลบหนึ่งนะครับ ลึกลงมาลบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่า tool ลึกลงมาลบหนึ่งจริงไหมนะครับ โดยการคลิกขวา ตรงคำว่า chamfer cut สอง เลือก verify แล้วก็ใช้คำสั่ง move tool ได้เลยนี่ นะครับ จะเห็นได้ว่านี่ฮะ tool ลึกลงมาลบหนึ่งแล้วนะครับ นี่ผมปรับวิวนิดนึงนี่ tool ก็จะ chamfer เป็นลบหนึ่ง นะครับ แบบนี้ อ่านะครับ พอเสร็จแล้ว ในส่วนของคำสั่ง chamfer นะครับ มีเท่านี้เอง นะครับ มีเท่านี้เอง ต่อไปนะครับคำจะเป็นคำสั่ง corner round หรือ fillet นะครับ เราสามารถที่จะเลือกคำสั่งได้เลย นะครับ ถามหาฟีเจอร์อีกแล้วนะฮะ กด calculate อ่า โทษนะฮะ กด create ได้เลย เลือก นี่ฮะ C round นะครับ ตรงนี้เลย กดโอเค นะครับ ตัวนี้จะไม่มีหน้าต่างเด้งขึ้นมาอีกเหมือนกัน เราสามารถเลือกที่ขอบชิ้นงานได้เลย จุดที่เราต้องการจะทำ fillet เราสามารถเลือกขอบ อ่ะ ผมเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งเส้น สองเส้น แล้วก็หมุน เลือกสามเส้น นะฮะ ในกรณีที่มีเส้นเยอะๆ เราสามารถที่จะ อ่ะ เดี๋ยวผมยกเลิกการเลือกก่อน โดยการคลิกขวาบริเวณพื้นที่ว่าง แล้วก็เลือก Unpick All นะครับ ในกรณีที่มีหลายๆเส้น เราสามารถที่จะกดชิปช่วย แล้วก็เลือกเส้นแรกนะครับ ตัวเส้นนะครับ ก็จะไฮไลท์นี่ฮะ วิ่งรอบจุดที่มันแทนเจนให้เราเอง เสร็จแล้วกดเมาส์ปุ่มกลางหนึ่งครั้ง ก็จะมีหน้าต่างตัว C round นะครับ C round Feature เด้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้เหมือนกับตัว Chamfer เลยนะครับ เราต้องการจะ Fillet R เท่าไหร่กำหนดได้ที่ตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบนะครับ เราไม่ทราบ เราก็ไปที่ Ribbon Inquiry เหมือนเดิมนะครับ โดยใช้คำสั่งตัวนี้ฮะ Surface Curvature นะครับ เพื่อที่จะมาเช็ค Fillet ของเรา คลิกคำสั่งหนึ่งครั้งนะครับ เอาเมาส์นะฮะมาชี้บริเวณส่วนโค้งได้เลยนะครับ จะเห็นว่า Radius ตรงนี้นะครับ เป็น Radius ห้า เพราะฉะนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเอาคำว่า Radius ห้า มากรอกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมพิมพ์เลขห้าเลย เสร็จแล้วผมกดโอเค นะครับ ทีนี้ดอกที่เราจะใช้ในการทำ fillet ตรง radius นะครับ ตรงบริเวณ radius ต้องเท่ากับ radius ที่เรากรอกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาโหลด tool shape ดูนะครับว่ามี tool นะครับ radius ห้าไหมนะครับ ไปที่ Corner Round เลย เราก็มาดูฮะว่ามี tool นี่ตรงนี้นะครับ ดอก สิบหกทับห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็น radius ห้า เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ นี่ฮะ radius ห้า หลังจากนั้นก็ Apply เพื่อยืนยันแล้วก็โอเคเพื่อจบคำสั่งนะครับ กด Yes เพื่อคำนวณ tool toolpath ของเรา พอเราได้ toolpath เสร็จนะครับ เราสามารถที่จะคลิกขวาบริเวณคำว่า Corner Round หนึ่ง เพื่อที่จะ Verify ดูว่า tool ของเรากินชิ้นงานพอดีจริงไหมนะครับ นี่ ตรงนี้ tool กินชิ้นงานพอดีนะครับ แบบนี้คือโอเคเลยนะครับอ่ะตรงนี้นะฮะ อันนี้ในกรณีที่เป็น radius ห้า แต่อีกรูปหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเช็ค radius นิดนึงว่าเท่าไหร่ อ่า ตัวนี้เป็น radius สองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไปที่นี่ฮะ Corner Round อีกหนึ่งครั้งนะครับ Create Feature เลือก C Round แล้วก็กดโอเคนะครับ จิ้มเลยนี่บริเวณขอบนี้นะครับ ทีนี้ผมเอาเส้นเดียวบ้างนี่บริเวณตรงนี้แค่เส้นเดียว เสร็จแล้วกดเมาส์ปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ radius ผมใส่เป็น radius สองนะครับ กดโอเคได้เลย เสร็จแล้วผมก็เลือก Manage เพราะว่า Tool List ของผมมันมีเป็น radius ห้านะครับ ผมก็เลยต้องการ radius สอง ผมก็กด Manage เลยนะครับ เลือก Load Tool Shape เลือกนี่ฮะ Corner Round แล้วก็หา radius สอง ก็คือดอก สิบสอง กดโอเคนะครับ กด Apply โอเค กด Yes เพื่อ Calculate เลย ทีนี้ผมก็ดูการเดินของ tool อีกนิดนึงนะครับ Verify แล้วก็ Move เลยนี่ Move tool มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็หมุนวิวดูนี่นะครับ จะเห็นได้ว่า tool ของผมกัดชิ้นงานนะครับ พอดีเลย อ่า เสร็จแล้วกดถูกต้องเลย นะครับ จะเห็นได้ว่าคำสั่งสองตัวนี้ นะครับ ไม่มีอะไรเยอะเลย นะครับ ในการปรับตั้งค่า นะครับ สำหรับตัว คำสั่งถัดไป เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในวิดีโอถัดไป นะครับ สวัสดีครับ